5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวซีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับรอบสุดท้ายของวันนี้นะคะ วันนี้มาพบกับ กระบะที่เรียกได้ว่าเป็น king ของ ประเทศนี้เลยละกันสำหรับ Isuzu นะคะ Isuzu Hilander ของเรานะคะ วันนี้มีด้วยกัน 3 รุ่นที่อยากจะมา present กันนะคะ อยาก present มาก ๆ เลยนะคะ 3 รุ่น 3 คัน 3 สไตล์นี่เช่นเคยนะคะ สวยๆ top ๆ ทั้งนั้นค่ะ โอเค ได้ยินกันแล้วเนาะได้ยินกันแล้วเนาะนะคะ มากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไล่ทีละรุ่นกันเลยดีกว่าอ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สีลุงคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ โปรโมชั่นเช่นเดิม ช่วยผ่อนนานสูงสุด 1 ปี ช่วยผ่อนค่างวด 1,000 บาทนะคะ นาน 12 เดือนเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่าค่ะสำหรับคันแรกของเรานะคะ ใครที่มีคำถามสอบถามได้นะคะ Highlander ของเรานะจ๊ะสำหรับ Highlander ของเรานะคะ มากันดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max All New Hilander เครื่อง 2,500 cc เป็นรุ่น VGSZ นะคะ ปี 2012 ราคาที่ 459,000 บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 8,800 บาท เมื่อลูกค้าได้รับโปรนี้นะคะ ก็จะเหลือ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เห็นได้ว่ารถนะคะจะไม่เนี้ยบนะคะ รถของเรานะคะ จะเดิมๆทั้งลำเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยทำสีค่ะสำหรับ Highlander คันนี้นะคะ มี Security System ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบ Security ของเขาค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะคะSmart Cab เปิด cab ได้นะคะสำหรับคันนี้ เบาะหนังนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ เด่นมากนะคะ นี่เลยเดี๋ยว ไล่เลยนะคะ ส่วนของฟังก์ชันอันนี้นี่นะคะ มี serial number ด้วยนะคะ มี serial number ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใหม่มากๆเลย ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาดูเลขไมล์กันดีกว่านะคะ มาดูเลขไมล์กันดีกว่า ใครที่มีคำถามสอบถามกันได้เลยนะคะ ส่วนของคันนี้รุ่นปีย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าคันนี้จะเป็นรุ่นปี 2012 นะคะ รุ่นปี 2012 นะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อที่ด้านนู้นเลยค่ะ ระบบฟังก์ชันต่างๆนะคะ ออปชันต่างๆ ครบครันนะคะ แถมอย่างนี้เลย เบาะนะคะยังใหม่มากๆเลยนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ อย่างใหม่นะคะคันนี้นะคะ สีดำนะคะ ใครที่ไม่ชอบสีดำเรามีสีเทาให้เป็นตัวเลือกด้วยนะคะ ในเรื่องของเงินดาวน์ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวแถมช่วยค่างวดด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ของแถมเราเพียบแน่นอนสิทธิพิเศษเราก็คุ้มค่ะ สิทธิพิเศษของเราก็คุ้มมากๆเลย โอ้ย ไม่ว่าจะเป็นขับหยุดตุย ไม่ว่าจะเป็นขับฟรี 60 วันนะคะ ขับฟรี 60 วันรับประกันหลังการขาย แล้วก็ประกันภัยรถยนต์ชั้น 1 หรือชั้น 2 บวกนะคะ แผ่นเพจป้ายมอกทุกอย่างครบค่ะ แผ่นเพจป้ายมอกทุกอย่างครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเอยอะไรเอยไม่เคยขาดค่ะ เดิมๆทั้งลำเดิมๆ 100%เดิมๆทั้งลำไม่มีชนหนังไม่มีทำสีมาแน่นอนสีดำสวยๆเลยค่ะ นี่คือสภาพเดิมๆจริงๆนะคะ สภาพเดิมๆจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงอีซูซุนะคะ ก็จะเป็นอีซูซุก็จะเป็นกระบะหนึ่งรุ่นเนาะที่เป็น king หนึ่งในใจของคนไทยเรื่อยมานะคะ ซื้ออีซูซุไว้นะคะ ส่วนมากนะคะอีซูซุอ่ะซื้อไว้เถอะค่ะลูกค้าราคาไม่มีตกค่ะ ยังขายได้ยังขายได้ซื้อไว้ราคาไม่ตกค่ะ ราคาไม่ตกค่ะ ในส่วนของอีซูซุนะคะ ใหม่มากใหม่มากจริงๆค่ะ อ่ะไปกันต่อค่ะ ใครไม่ชอบสีดำมีสีเทาด้วย ใครไม่ชอบสีดำมีสีเทาให้เล่นด้วยนะคะ มาชมของคันนี้ คันกลางเดี๋ยวเอาไว้แป๊บหนึ่งคันนี้ค่อนข้างพิเศษ เดี๋ยวรอท้ายสักครู่หนึ่งนะคะ ในส่วนของ Highlander คันนี้นะคะ สีเทาสวยมาก สีเทาสวยมาก คันนี้เป็นรุ่นปี 2014 ค่ะ เป็น Isuzu D-Max All New Highlander เช่นกันค่ะ เป็นรุ่น 2,500 cc VGSZ นะคะ แต่ว่าเป็นสีเทาแล้วก็เป็นปี 2014 นะคะ ราคาขายที่ 479,000 บาท งวด 9,000 ต้นต้น 9,000 ถ้วนนะคะ งวด 9,000 ถ้วนนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ใครชอบสีเทามาเลยนะคะ สวยมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ไล่รอบคันเลยค่ะ ไล่รอบคันเลยค่ะ ในส่วนของ Highlander คันนี้สวยมาก ๆ เลยนะคะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ ใครที่สนใจกระบะอยู่นะคะ ซื้อ Highlander ไว้ไม่มีผิดหวังค่ะ ซื้อ Highlander ไว้ไม่มีผิดหวัง เพราะว่าราคาไม่ตกนะคะหนึ่งรุ่นเลยที่พิเศษมาก ๆ เลยสำหรับ Highlander คือซื้อไว้ราคาไม่ตกนะยังขายได้อีก ยังขายได้ยังไปได้อีกนะคะ มากมายเลยทีเดียวนะคะ smart cab เปิด cab ได้นะคะคันนี้นะคะ เปิด cab ได้ขึ้นลงสะดวกนะคะ ลุกนั่งสบายนะคะ ส่วนของ Highlander คันนี้นะคะ เมื่อรุ่นลูกค้ารับสิทธิ์นะคะ จาก 9,000 เหลือ 8,000 ทันทีค่ะ 1 ปีแรกนะคะ จ่ายแค่ 8,000 บาททันทีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะไล่ฟังก์ชันกันดีกว่า คันนี้นะคะ สามารถเล่นบลูทูธได้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าปลอดภัยกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องยื้อรับโทรศัพท์ให้ยากอีกต่อไปนะคะ ฟุบ อ่ะค่ะ สวยมากๆ คันนี้เดิมๆทั้งลำจริงๆค่ะ เดี๋ยวคุยกันเรื่อง จัดไฟแนนซ์แล้วกันสำหรับลูกค้าที่ทำเกษตรกรอย่างเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะทำเกษตรกรอย่างเดียวไม่ว่าจะ พนักงานเงินเดือนพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะคะ หรือว่าพ่อค้าขายของออนไลน์ หรือว่ายูทูบเบอร์ทุกอาชีพสามารถออกได้ครูหมอพยาบาล หรือว่าพนักงานเซเว่นโลตัส ขายเล่ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขายเร่อะไรได้หมดเลยเป็นรุ่นปี 2014 นะคะ ไปดูกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะเป็น Highlander โอ้ เปิดเครื่องให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งมันต้องสำหรับกระบะมันต้องเหยียบคลัตช์นะคะ แล้วเราก็เป็นคนขาสั้นด้วย <laughs> ตายแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ไปฟังเสียงกันค่ะ ว้าว สุดแกร่งเลยนะคะ ปัวมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ สุดแกร่งสุดๆค่ะ ใครที่สนใจ Highlander นะคะ ซื้อไว้ยิ่งดีค่ะ ขายไปก็ราคาไม่ตกค่ะคันนี้ ซื้อมาซื้อง่ายขายคล่องนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวขอเปิด ท้ายอันนี้ไหม เอ้ยเปิดอันนี้ให้ดูกัน เปิดกับฝากระโปรงรถให้ดูกันดีกว่า สุดแกร่งกันไปเลย สุดแกร่งจริงๆนะคะ ส่วนของกระบะ คันนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เจาะให้ดูแบบเน้นๆทีละคันเลยนะคะ ใครที่สนใจคันไหนก็แล้วแต่นะคะ เข้ามาที่สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลย เข้ามาที่สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ สนใจสอบถามได้ ทุกอย่างเดิมๆทั้งลำนะคะ รับประกันด้วยยอดขายมานานกว่า 13 ปีแล้วนะคะ ด้วยยอดขายมานานกว่า 13 ปีแล้วนะคะ ในส่วนของ Highlander นะคะ ในส่วนของสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สินะคะ ตอนนี้มี 3 สาขาแล้วนะคะ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ที่เปิดมาตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไว้ใจได้เลยมีรีวิวมากมายให้เลือกสรรนะคะ อ่ะคันนี้ 400,000 กว่าบาท งวดถูกมากๆ งวดถูกมากๆจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ ดูได้เลยรับรอง มาตรฐานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ คันสุดท้าย สำหรับคันนี้นะคะ ค่อนข้างพิเศษ คันนี้ค่อนข้างพิเศษ เป็น Isuzu Dmax Hilander เป็นรุ่น Blue Power ค่ะ เครื่อง 1,900 cc ค่ะ คุณพี่ค่ะ ความใหม่ของนางจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทัวร์รอบรถกันดีกว่า เป็นยังไงไปเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu Dmax Blue Power เครื่อง 1,900 cc เป็นตัว Highlander นะคะ ปี 2017 ราคาขายที่ 529,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะ Highlander Blue Power คันนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างพิเศษมากๆ ที่เป็นรุ่นที่โคตรพิเศษ พิเศษสุดๆเลยนะคะ กริบทั้งคัน กริบทั้งลำนะคะ คันนี้ นี่เลย เช่นกันนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ในส่วนของ serial number ของเขาก็ยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็ข้างบนตัวที่บังแดดนะคะ ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะคะ วิ่งเท่าไหร่ 60,000 เองใช่ไหมวิ่ง 60,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใหม่มากๆเลย รุ่นปี 2017 นะคะ รุ่นปี 2017 นะคะ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ว่าได้รถมาในแบบเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ โอเค ไปดูที่ข้างหน้าค่ะ เดิมๆทั้งลำจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะบอกเลยว่ารถของเรานะคะ จะเดิมๆตั้งแต่วันแรกที่เดิมๆตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาโอ้โหคันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ เขาจะเป็นระบบ ตีขึ้นมาเลย เขาจะเป็นระบบอัตโนมัติยิงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคันนี้จะมีระบบติดตามด้วย จะมีระบบ Insight ด้วยนะคะ ติดตามตัวรถนะคะ มาค่ะ น็อตเนิร์ดแผ่นพงแผ่นเพจนะคะ ต่างๆนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนค่ะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ทุกอย่างคือเดิมๆ 100% ไม่มีรถติดแก๊สมานะคะ ไม่มีรถติดแก๊สมานะคะ ของเราเน้นรถน้ำมันเลยนะคะ และรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีอะไรเป็นอะไรมาเราจัดการให้หมดก่อนที่จะขายรถก่อนที่จะเอานำรถออกไปเนี่ย ลูกค้าค่ะก็ทำให้หมดเหมือนกันค่ะ มีใบเช็ค มีบัตรรับประกันหลังการขายให้ทุกอย่างมีเอกสารพร้อมนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ปากเปล่าแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะสีลุงคาร์เซ็นเตอร์เรามีทั้ง 3 สาขาแล้ว หรือใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทั้ง 3 สาขานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยว่า ติดต่อเราได้นะคะทำตามที่อยู่ที่สาขาของท่านได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Line IG นะคะเพจหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ตามเว็บไซต์ก็ตามนะคะ แล้วก็ YouTube ด้วยฝากไว้ทุกช่องทางเลยนะคะอย่าลืมติดกระดิ่งไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ